สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะโต้กับลิต้าจะมาเที่ยวถนนคนเดินนครพนมนะครับบาลิต้า
จ้ะ
วันนี้เรามากับลิต้าน้องลิต้า มาเที่ยวถนนคนเดินนครพนมครับวันนี้น้องลิต้าเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะน้องลิต้า หนาวไหมลิต้า
ไม่หนาว
ไม่หนาวมีอะไร มีตุ๊กตุนตุ๊กตาด้วยนะ
ตึกตึก
ฮ่าฮ่า ลิต้าเคยมาไหม
ไม่เคย
ไม่เคยมา อากาศก็เริ่มหนาวแล้วน้องลิต้าก็มาเที่ยวตอนกลางวันน้องลิต้าไปไหว้พระธาตุพนมใช่ไหม
ว้าย
ใช่น้องลิต้าไปไหว้พระธาตุพนมมา ตอนเย็นเราก็ มาเลาะเดินดู ถนนคนเดินนะอากาศดีนะวันนี้ อากาศดีมาก อากาศดีมากๆเลยครับ
ชอบเสีย
เนี่ยมีข้าวจี่ด้วยนะ กินละห้า
มีข้าวจี่แล้ว
ข้าวจี่
อยากเอา
อยากเอาอะไรครับ
อันนี้อ่ะ
กินอะไรครับ
อยากกิน ข้าวจี่อยากผัด
กินข้าวยังไม่อิ่มป่ะ
สาสอง ข้าวของซาบะพี
ฮะ จ้าว่าไงนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
โอ้อันนี้ก็เป็นหน้ากากโทรศัพท์ไงเนี่ยหน้ากากโทรศัพท์ เนี่ยครับเรามากับน้องลิต้า น้องลิต้าก็จะถามเนาะว่านี่อะไรนี่อะไรนี่อะไรนะครับ
รองเท้าเลยรองเท้าหลุด
รองเท้าหลุดรองเท้าหลุด ไป โอ้ได้ยินเสียงพิณเรามาจากไกลเลยครับ ได้ยินเสียงพิณมาจากไกลเลย โอ้เดี๋ยวเราจะลำใส่เสียงพิณ สวัสดีครับ โอ้โห โอ้พิณ เก่งมากเลยนะ มาดูนี่กัน เก่งมากเลยครับ เก่งมากเลย อันนี้กี่ขวบแล้วครับ7 ขวบ โอ้ เก่งมากครับ โอ้ เก่งมากเลยครับโอเคไปแล้วครับขอบคุณครับ แล้วเราไปต่อครับ พาน้องลิต้ามาดู น้องข้าวดีดพินนะครับอายุ7 ขวบ อายุ7 ขวบน้องข้าวดีดพินละ การของ
อนุบาลอะไรอ่ะ
เขาอยู่ป.1 แล้วอ่ะ เขาอยู่ป.1 แล้วนะเนี่ยเขาดีดพินไปละ นี่มีทำเล็บด้วย อากาศหนาวนะครับ ตอนนี้หนาวมาก
ขาหนูเจ็บอะไรนะ ขาหนูอ่ะ
อากาศหนาววันนี้โอ้ร้านเจริญชื่อร้านเจริญ อันนี้เตี๋ยวเต็มโต๊ะสองนะครับโต๊ะอื่นไม่เต็มนะครับเต็มแต่โต๊ะสอง นี่ก็เป็นขายเนื้อหมูนะครับ
คนเยอะอ่ะคนเยอะ
ลิต้า คนเยอะเนาะลิต้าเนาะ
จ้า
คนเยอะไหม
คนเยอะ
คนเยอะคนเยอะ
หมาใส่กระกาศ
เฮ้ยหมาใส่อะไรนะ
ใส่กา
อุ้ย
หน้ากาก
อุ้ยที่มันชื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้
หมาใส่หน้ากาก ลิต้าว่ามันจะหายใจออกไหม
หายไม่หายใจไม่ออก
เฮ้
หายใจไม่ออก
<laughs> กา จังหวัดนครพนม ของนาฬิกาเวียดนามอนุสรณ์ครับ มีหมอแคนหมอพิน เป็นบรรยากาศ อากาศเย็นๆครับคุณผู้ชม ร้านนี้รับฝากขยะ มีขายผ้าหมงผ้าไหมมีขายเครื่องเงินด้วยนะครับ ป้า โหมีลูกชิ้นด้วยลิต้าอยากกินไหม
ไม่อยากกิน
ไม่อยากกิน
เอาค่ะ
โอ้ ลิต้าเล่นเป็นไหม ตึกก็สวยๆนะครับเนี่ยตึกเก่าๆ
สปีปีปี
วันนี้คนเยอะนะครับ
คนเยอะมาก
ลิต้าชอบคนเยอะไหม
ให้ไม่สา
ฮะ
มันติดกา
มันติดเหรอ เข้าไป เดินไปลิต้าพาทัวร์ครับวันนี้
รู้สึกอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
โอ้อันนี้เขาเรียกเป็นไส้กรอกใช่ไหมอันนี้ไส้กรอกใช่ไหมครับ
ใช่ก่อน
ไส้กรอกวัวป่ะครับนี่ไส้กรอกวัวครับ
ตอนเช้าหนาวแล้วก็ตอนเที่ยงร้อนกันไหนแล้วก็ช่วงเย็นๆ
ไส้กรอกวัว ลิต้าเห็นไหมอะไรนี่ เลยดูสินี่ โอ้ ลูกชิ้นหม้อไฟครับเนี่ย
ลูกชิ้นใหญ่ ลูกชิ้นใหญ่
ลูกชิ้นใหญ่ ว้ายสนุกไหม อุ้ย ลูกชิ้นใหญ่ลูกชิ้นหม้อไฟนะครับ พี่ตาบอก
อยากมาเล่นตรงนู้น
อันนี้หมึก
อยากมาเล่นตรงนู้น
อยากอะไรนะ
อยากมาเล่นตรงนู้น
อยากมาเล่นตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาตอนเช้าค่อยมา
อุ้ย
ตอนเช้าค่อยมา
สาม
ถึงของผู้คนพลุกพล่านนะครับผู้คนเยอะถนนคนเดินนครพนม มีข้าวจี่มีปิ้งไก่ มีไส้กรอกวัว
จบแล้วพอแล้ว
ยังไม่จบเลยเนี่ยนะคือเพิ่งเดินไป นิต้าน้อยเพิ่งเดินไป สวัสดีครับ
อยากมาซื้ออันนี้
ยังไม่สุดถนนเลย จะกลับแล้วเหรอครับ ไปอีกนิดนึงไหม
ไม่
กลับเลยไหม โอเค
กระตู้
นะโต้ติดไว้ก่อนนะโต้ติดไว้ก่อนโต้ติดไว้ก่อน ลิต้าก็ติดไว้ก่อน ลิต้าไม่ติดแล้ว
ไม่
ไปไหนไปไหน กลับไหม
ซื้ออันนี้
ซื้ออะไรอ่ะ ลิต้าอยากได้อะไรครับ อยากได้อันนี้เหรอครับ
องุ่นไม้เมโล่ไม้ละ 10 บาทครับ
อันนี้กี่บาทครับ เอาไหม เอาครับ10 บาทครับเดี๋ยวหาตังค์จ่ายให้ก่อน
นี่เป็นมัดเมโล่
เอานี้เนาะเดี๋ยวผมหาตังค์จ่ายให้ก่อนแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง โอเคขอบคุณคุณผู้ชมที่ให้เกียรติรับชมนะครับเนี่ยเป็นอีกหนึ่ง EP ที่น้องลิต้าพามาเที่ยวถนนคนเดิน นครพนมแล้วได้ขนมจะกินหมดไหมครับ
แบ่งพี่เตอร์
แบ่งพี่เตอร์จะกินไหมอ่ะ พี่เตอร์จะกินเหรอครับ โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่